สวัสดีค่ะ เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ปู่เล่าให้อ้อมฟังตั้งแต่สมัยที่ปู่ได้อายุประมาณยี่สิบปี ช่วงนั้นทางภาครัฐยังมีการให้ชาวบ้านสามารถจับจองพื้นที่ป่าเสื่อมโทรม โดยการที่ให้ชาวบ้านที่อยากมีพื้นที่ทำมาหากิน ไปถากถางเอา ผู้ใดที่ขยันก็จะได้หลายแหน่ ปู่กับเพื่อนอีกสองคนก็พากันไปถางป่าเสื่อมโทรมแถวอำเภอน้ำยืนแหน่ อำเภอเดชแหน่ แล้วก็แถวอำเภอวารินชำราบ เพื่อนของปู่คนหนึ่งเป็นคนไทยเชื้อสายจีนชื่อเหลียน อีกคนนั่นเป็นคนมาแต่ทางปราจีนบุรีชื่อปาน ทั้งสองมาเป็นเขยคนอีสานเลยฟังภาษาอีสานรู้เรื่อง แต่ข้อเสียคือเป็นคนที่เว้าหยังบ่ค่อยคิด ก็คือคิดอยากเว้าหยังก็เว้าไปเลย หรือเอิ้นง่ายง่ายว่าเป็นคนปากไวนั่นเอง แต่ปู่ก็สนิทกับคนทั้งสองพอสมควร เพราะว่าเป็นคนขยันทำมาหากินคือกัน เข้าป่าแต่ละรอบก็จะขนของขึ้นเกวียน เพราะว่าปู่มีวัวเทียมเกวียน ไปคราวหนึ่งก็จะไปครั้งละสิบกว่ามื้อ พอถึงเขตที่บ่สามารถที่จะเอาเกวียนเข้าไปได้ก็จะผูกงัวเทียมเกวียนไว้ คราวนี้ก็จะนำของที่จำเป็นติดถุงย่ามเดินเท้าเข้าไป ปู่กับเพื่อนก็จะช่วยกันตัดไม้ถางหญ้ากันเข้าไปเรื่อยเรื่อย ถ้าต้นไม้ที่ยืนต้นตายก็จะพากันเอาขวานหรือเลื่อยมือถอนลงมาพอได้ฟืน จนกระทั่งมีอยู่มื้อหนึ่ง ปู่กับเพื่อนทั้งสองนัดกันออกจากหมู่บ้านแต่เช้า เพื่อจะไปถางป่าที่อยู่ในเขตของอำเภอวาริน ก็พากันนั่งเกวียนเข้าไปเรื่อยเรื่อยจนถึงจุดที่เกวียนบ่สามารถจะเข้าไปได้ ก็เลยผูกงัวเทียมเกวียนไว้ แล้วก็พากันย่างสำรวจเข้าไปเรื่อยเรื่อย ปู่ก็เลยเว้าขึ้นมาว่า เราย่างเข้าไปลึกลึกซะก่อนน้อ แล้วค่อยถางเป็นทางย่าง แล้วก็บากต้นไม้เป็นการจองพื้นที่ไว้ก่อน พอเว้ากันเสร็จก็พากันย่างเข้าไปในป่าลึกๆ เข้าไปก็คุยกันไปเรื่อยๆ จนกระทั่งมีความรู้สึกว่า เหมือนมีสายตาหลายต่อหลายคู่มองมาที่ปู่กับเพื่อน แล้วก็ในขณะนั้นปู่ก็เลยสังเกตพื้นที่ ปู่ก็เอ่ยขึ้นว่า เอ้าสู บ่แม่นพวกเราสิหลงแล้วบ่ หม้องที่พวกเรามานี่ เอ้า มันคือมีแต่ป่าทึบ จู่ๆความมืดก็เข้าปกคลุมพื้นที่นั้น ถ้าขืนย่างกันไปจะหลงกันไปใหญ่ ปู่ก็เลยตัดสินใจเว้าอีกว่า ถ้าซั้นมื้อแลงนี้พวกเราพากันนอนอยู่นี่ละ หาต้นไม้ใหญ่ใหญ่สักต้นหนึ่ง พอจะได้เอาหัวนอนไปทางนั้นเวลาเราจะหลับกัน พอหาที่เหมาะสมปู่กับเพื่อนก็พากันทำความสะอาดบริเวณนั้น กวาดใบไม้ออก จากนั้นก็พากันไปหาฟืน เอามาไว้ท่าก่อไฟ ต้องก่อไฟอ้อมต้นไม้ต้นใหญ่นั่นไว้ แต่ก็ให้ห่างจากที่เจ้าของจะนอนนั่นสักประมาณสามเมตร ช่วงที่ไปหาฟืน ปู่ก็ยังมีความรู้สึกว่าเหมือนมีคนย่างนำก้น แล้วก็มีสายตาหลายต่อหลายคู่จับจ้องอยู่คือเก่า แต่พอแนมเบิ่งก็บ่เห็นมีผู้ใด ปู่ก็เลยคิดว่าเจ้าของน่าจะคิดมากไปเอง ปู่ก็เลยฟ้าวมัดฟืน แล้วก็ย่างแบกไปหาต้นไม้ที่ว่าจะพากันนอนพัก ช่วงที่ปู่ไปหาฟืนนั่นก็โชคดีแน่ว่าไปได้เครือหมาน้อยมา พอจะได้เอามาคั้นเป็นวุ้น จะได้เอามากินกันกับเพื่อน หลังจากเตรียมทุกอย่างเรียบร้อย กินข้าวแลงกินหยังกันเสร็จก็ค่ำมืดพอดี ปู่ก็เลยบอกเพื่อนทั้งสองว่า มานอนที่เพิ่น ขอเพิ่นแหน่เด้อสู ขอใครวะไอ้ปุ่น มึงนี่เลอะเทอะชิบหายเลยมึงนี่ เออ กูนี่นะ อยากมีสาวๆสวยๆมานอนกอดสักคืนคงจะดี <laughs> ฮ่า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 แล้วคนทั้งสองก็หัวเราะกันขึ้นมา ก็เลยเว้าขึ้นอีกว่า กูเตือนสูละเด้อ หลังจากนั้น ปู่ก็สวดมนต์ไหว้พระ แล้วก็กล่าวคำว่า ข้าพเจ้านายปุ่น พร้อมผองเพื่อน มาขอหลับนอน ณ ที่แห่งนี้ ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ไม่ว่าจะเป็น เจ้าที่เจ้าทาง เจ้าป่าเจ้าเขา แม่พระธรณี เทวบุตรเทวดาทั้งหลายทั้งปวง ได้โปรดคุ้มครองให้ข้าพเจ้าและผองเพื่อน พ้นจากภยันตรายใดๆทั้งหลายทั้งปวง ให้เดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพด้วยเถิด หลังจากนั้น ปู่ก็เลยกราบตรงที่จะนอนนั่นห้าครั้ง ก็ระลึกถึงคุณพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ คุณมารดาบิดา คุณครูบาอาจารย์ พอปู่กำลังจะก้มโตนอน ปู่ก็ต้องชะงักนิดนึง เพราะว่ามันมีกลิ่นน้ำอบมาปะทะจมูก แล้วก็เสียงบักปานก็เว้าขึ้นมาว่า เฮ้ย ไอ้ปุ่น มึงเชื่อจริงเหรอ เรื่องงมงายพวกเนี้ย เออ กูก็เชื่อตามเหตุและผลที่มันเป็นไป บางสิ่งบางอย่างเฮามองบ่เห็น ก็บ่แม่นว่ามันสิบ่มี คันเฮาทำแล้วมันสบายใจ บ่เดือดร้อนไผ ก็ทำไปซะ คันมึงบ่เชื่อมึงก็บ่ต้องเว้าอิหยังดอก มันบ่ค่อยดี เออ กูไม่พูดอะไรหรอก แต่ไอ้เหรียญมันพูดไปซะทุกอย่างแล้วว่ะ อืม กูก็จักสิเฮ็ดจั่งใด หลังจากนั้น ปู่ก็หลับไปด้วยความอ่อนเพลียในการเดินทาง เวลาผ่านไปนานแค่ไหนบ่รู้ ปู่ก็ได้ยินเสียงคนย่างมาทางปู่กับเพื่อนๆ พยายามฟังว่าพวกเขาคุยหยังกัน จนกระทั่งคนเหล่านั้นมาหยุดตรงกองไฟที่ปู่กับเพื่อนๆนอนอยู่ หลังจากนั้นเสียงนั้นก็ดังชัดเจนขึ้นว่า
กูสิกินบักเจ๊กนี่ บ่ กูจองแล้ว กูจองตั้งแต่ตอนค่ำแล้ว มึงเอาบักทางนั้นเลย
ซึ่งหมายถึงบักปานที่นอนอยู่ขวามือของปู่ ส่วนซ้ายมือนั่นคือบักเหรียญ ปู่จะนอนอยู่ตรงกลาง ปู่เห็นคนพวกนั้น มีรูปร่างเหมือนคนทั่วๆไป แต่พอจ้องดีๆ พวกเขากลับมีแขนที่ยาวกว่าคนทั่วไป มือก็ใหญ่ เล็บมือก็ยาวมากๆ แต่แปลกว่าพวกเขาคือจั่งบ่เห็นปู่นี่ เพราะว่าบ่สนใจปู่เลย ช่วงขณะที่ปู่กำลังคิดอยู่ ปู่ก็เห็นผู้ชายที่คิดว่าน่าจะเป็นผู้นำหรือเป็นหัวหน้านี่ล่ะ ย่างมาหาบักเหรียญ แล้วเอามือจับตรงท้องบักเหรียญ แล้วก้มเอาลิ้นยาวๆนั่นเลียท้องบักเหรียญ เลียไปเลียมา แล้วจู่ๆลิ้นผู้ชายคนนั้นก็จมหายไปในท้องบักเหรียญ ปู่พยายามจะเอิ้น แต่ปู่บ่มีเสียง สายตาของปู่แนมไปที่บักเหรียญ ก็เห็นแต่มันตาเหลือกตาค้างขึ้น บ่พอคราวตัวก็ชักเกร็ง แล้วก็กระตุกนิดนึง ก่อนจะแน่นิ่งไป ตอนนั้นปู่คิดว่าบักเหรียญน่าจะตายแล้วแน่นอน ปู่เลยพยายามหันมาทางบักปาน เพื่อจะปลุกมัน แต่ก็ขยับตัวบ่ทันได้ ในช่วงนั้นปู่เลยนึกในใจว่า ขอคุณพระศรีรัตนตรัยคุ้มครองลูกหลานนำเด้อ คราวนี้ปู่ถึงขยับตัวได้ในเวลาต่อมา ปู่ก็เลยฟ้าวหันมาทางบักปาน ก็เห็นแต่มีคนสามสี่คนกำลังหามบักปานออกไปให้พ้นเขตกองไฟ บักปานก็พยายามดิ้นรนจากคนกลุ่มนั้น แต่ก็ดิ้นบ่หลุด ปู่เลยฟ้าวลุกขึ้น เพื่อจะไปซอยบักปาน แต่ก็ต้องชะงัก เพราะปู่เห็นมีผู้ชายกับแม่หญิงใส่ชุดขาวยืนหันหลัง ตรงบริเวณกองไฟ แล้วก็มีเสียงผู้ชายดังขึ้นว่า
วางเขาลง วางลงเดี๋ยวนี้
คนกลุ่มนั้นก็ยังบ่วางในตอนแรก จนกระทั่งมีเสียงแม่หญิงดังกังวานขึ้น กลับไป กลับไปให้หมด แล้วพวกนั้นก็ลนลานฟ้าวถอยหลังย่างหนีไปในความมืด ปู่มั่นใจว่าคนกลุ่มนั้นน่าจะเป็นผีป่าที่ต้องการเอาบักปานไปกิน แต่ว่ามีผู้มาขัดขวางก่อน เลยบ่สามารถที่จะเอาบักปานไปได้ ปู่ก็เลยฟ้าวลุกขึ้นไปพยุงบักปาน กลับเข้ามาให้อยู่ในเขตของกองไฟ แล้วคราวนี้ปู่ก็ได้ยินเสียงแม่หญิงดังขึ้นว่า เพื่อนของเอ็งคนที่ตายไป เป็นเพราะวิบากกรรมของเขาตามมาทัน เลยไม่มีใครที่จะสามารถช่วยชีวิตของชายผู้นั้นได้ ส่วนอีกคนนึงยังพอมีบุญหนุนนำ ผีป่าเหล่านั้นเลยไม่สามารถที่จะเอาชีวิตของชายผู้นั้นได้ ปู่ก็เลยก้มกราบท่านทั้งสอง เพราะปู่คิดว่าเพิ่นน่าจะเป็นเทวบุตรเทวดาที่มาซอยชีวิตปู่กับบักปานไว้ ปู่บ่ได้มีความรู้สึกว่าย้านอิหยังเลย แล้วท่านทั้งสองก็ค่อยๆจางหายไปในความมืด ปู่ก็เลยหันมาทางบักปาน ซึ่งตอนนี้ก็เริ่มมีสติแล้ว บักปานเว้าขึ้นว่า กูเห็นพวกที่มายกกูไป พวกมันแต่ละตัวรูปร่างเหมือนคนเรานี่แหละ แต่มีดวงตาสีแดง ฟันทุกซี่แหลมเปียบ ยื่นออกมานอกปาก แขนยาวมือใหญ่ โคตรน่ากลัวเลย กูพยายามที่จะเรียกมึงอะ แต่มึงไม่มองมาหากูเลย เออ แล้วไอ้เหรียญล่ะ กูคิดว่าบักเหรียญมันตายไปและล่ะ ฮะ อะไรนะ โธ่ ไอ้เหรียญเอ้ย มื้ออื่นพวกเฮาค่อยหาไม้ทำไม้คาน หามมันกลับบ้านเนาะ แล้วปู่กับบักปานก็นอนกันบ่หลับเลย จนใกล้เกือบสว่าง ปู่ก็ค่อยเผลอหลับ แล้วปู่ก็ฝันว่ามีแม่หญิงใส่ชุดไทยสไบเฉียงย่างมายิ้มให้ แล้วชี้มือไปทางทิศเหนือ แล้วก็มีเสียงดังขึ้นว่า เจ้าจงรักษาศีลและความดีทั้งหลาย ให้อยู่คู่ตัวเจ้าไปตลอดชีวิต ศีลนั้นจะคอยปกป้องคุ้มครองเจ้า ไม่ให้เกิดภยันตรายทั้งหลายทั้งปวง หลังจากนั้นปู่ก็สะดุ้งตื่น ก็เป็นเวลาเช้าพอดี ปู่กับบักปานก็เลยพากันฟ้าวไปหาไม้มาทำไม้คาน หามบักเหรียญออกไปจากป่าทึบแห่งนั้น พอปู่เดินทางไปตามทางที่แม่หญิงใส่ชุดไทยมาบอกในความฝัน ปู่ก็เริ่มเห็นเครื่องหมายที่ปู่ทำไว้ แต่พอย่างไปเรื่อยๆ ปู่ก็ได้ยินคือจั่งเสียงคนหลายต่อหลายคนย่างมานำก้น ปู่เลยบอกให้บักปานนั่นหยุดก่อน แล้วบักปานก็เว้าขึ้นมาว่า ไอ้ปุ่น กูว่ากูได้ยินเสียงเหมือนคนเดินอยู่แถวหลังต้นไม้ต้นใหญ่ว่ะ เออเออ กูก็ได้ยิน ซั้นเดี๋ยวกูเป็นคนหามด้านหลัง แล้วมึงมาหามด้านหน้า แต่เดี๋ยวก่อน กูขอย่างไปเบิ่งเพื่อความมั่นใจก่อน ปู่ก็เลยตัดสินใจย่างย้อนไปตรงต้นไม้ใหญ่ ก็ซึ่งย่างไปแค่สี่ห้าเมตร ปู่ก็บ่ได้เห็นคนแม้แต่คนเดียว แต่ปรากฏว่าสิ่งที่เห็นนั่นเป็นโครงกระดูกของคนกองทับกันอยู่ คันนับจากหัวกะโหลกนั่นบ่ต่ำกว่าสี่ห้าคน ปู่ก็ตกใจคัก ปู่รู้เลยว่าคนเหล่านี้น่าจะถูกผีป่าลากเอามากิน แล้วเอากระดูกมากองทับถมกันไว้ตรงจุดบริเวณนี้ ก็เลยฟ้าวย่างไปหาบักปาน ในขณะที่กำลังย่างไปนั่น สายตาก็คือจั่งไปเห็นแม่หญิงกับผู้ชายคู่หนึ่งยืนห่างออกไปก็ราวๆประมาณสี่ห้าเมตรบ่ได้ไกลกันเท่าใด สองคนนั่นเขายืนยิ้มให้ปู่ แล้วก็เอามือชี้ไป ซึ่งเป็นทางเดียวกันกับแม่หญิงใส่ชุดไทยสไบเฉียงที่มาเข้าฝันปู่ในเมื่อคืนนี้ ปู่ก็เลยก้มลงกราบแม่หญิงกับผู้ชายคู่นั้น พอเงยหน้าขึ้นก็บ่เห็นเขาทั้งสองคนแล้ว รอบนี้พอปู่ทำหยัง บักปานก็ทำเหมือนที่ปู่ทำ ปู่ก็เลยยิ้มให้ แล้วก็ฟ้าวพากันหามบักเหรียญออกจากบริเวณแห่งนั้น ในขณะที่ปู่ย่างหามบักเหรียญไปนั้น ปู่ก็ได้เอิ้นวิญญาณบักเหรียญกลับมาตามความเชื่อ พอย่างออกมาถึงเกวียนก็เป็นเวลาตะเว็นตรงหัวพอดี พอล้อเกวียนกำลังจะเคลื่อนก็มีความรู้สึกว่าเกวียนนั้นสั่นนิดหนึ่ง ปู่เลยเว้าลอยๆว่า แม่นบักเหรียญบ่ ถ้าแม่นนั่นสั่นเกวียนให้อีกจักสองเทื่อแหน่เบิ่ง แล้วก็เรื่องที่บ่น่าเชื่อก็เกิดขึ้น เพราะว่าเกวียนนั่นสั่นสองเทื่ออีหลี ปู่ก็เลยรู้ว่าเป็นวิญญาณของบักเหรียญตามกลับมา ถึงปู่จะเสียใจ แต่ก็ยังดีที่ว่าพวกผีป่าบ่สามารถที่จะกักขังวิญญาณบักเหลียนไว้เป็นบริวารเหมือนไผหลายต่อหลายคนที่ปู่เห็น ซึ่งเหลือแต่โครงกระดูก ตรงบริเวณต้นไม้ต้นใหญ่แห่งนั้น